ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่บอกได้เลยนะครับว่าจะพาไปชมไม้ใหม่ของสวนคุณกวางนะครับและวันนี้เราจะยาวๆกันไปเลยนะครับกับบอนสีที่มีราคาแบ่งปันพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็นอะไรวันนี้ต้องติดตามให้จบนะครับผมนี่ครับเป็นลูกไม้นะครับของสวนของเรานะครับวันนี้เราจะทำการแยกหน่อนะครับ <laughs> นี่สวยมากๆเลยเป็นลายปลาคาร์ฟใบกลมนะครับนี่สวยมากๆจริงๆนะครับแต่ละต้นนะครับมีลูกอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับใครสนใจนะครับไม้แยกหน่อชุดนี้นะครับจัดไปเลยครับราคาพิเศษแม่สวยมากๆเลยนะครับต้นละ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะครับนี่ต้นละสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับใครสนใจทักกันเข้ามานะครับนี่คือสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าสวนคุณกวาง Channel เท่านั้นนะครับลูกไม้นี่ถ้าแยกหน่อนี่มีเป็นห้าร้อยเป็นพันขึ้นนะครับแต่นี้สองร้อยห้าสิบส่งฟรีทักกันเข้ามาเลยครับวันนี้โปรดีๆเริ่มต้นแล้วนะครับและเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากบอนสีสวยๆนะครับนี่ต้นนี้เป็นไม้ใหม่ของสวนเรานะครับเรา จองชื่อไว้ในนามฟ้าประทานพรสวยมากนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับขอแบ่งเมล็ดของคุณแม่ต้นนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบส่งฟรีจำนวนห้าสิบเมล็ดนะครับผมบอกเลยนะครับว่าลูกไม้เซตนี้เป็นเซตที่สวยพิเศษจริงๆนะครับแต่ว่ายังเหลืออยู่ประมาณสัก สี่ห้า ชุดนะครับใครสนใจนะครับเมล็ดของแม่นี้นะครับฟ้าประทานพรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบเมล็ดส่งฟรีนะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราพากันชมกันยาวๆไปเลยนะครับนี่ก็เป็นบอนใบไผ่นะครับสวยมากเห็นไหมฮะนี่เห็นไหม นี่ใครสนใจนะครับมีแบ่งอยู่ต้นเดียวนะครับนี่ไม้แยกหน่อนะครับแยกจากคุณแม่ต้นนี้นะครับคุณแม่สวยมากเลยนะครับต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับน้องไผ่สุดสวยของเรานะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับแบ่งพิเศษนะครับสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับนี่และต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้สุดสวยนะครับสีออกจะเป็นโอรสส้มๆหน่อยนะครับแล้วก็พื้นใบก็จะเป็นเขียวๆปนกับทางสีขาวๆนะครับก็ใครชอบนะครับมีแบ่งอยู่นี่เดี๋ยวผมให้ต้นนี้นะครับเป็นแยกหน่อนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเราแบ่งนะครับกิเลสเราเก็บนะครับส่วนคุณกวางเป็นคอนเซปต์นะครับนี่ต้นนี้นะครับเหมือนกันเลยครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับคุณแม่ ต้นใหญ่ก็คือต้นนี้นะครับใครสนใจต้นนี้นะครับผมให้พิเศษเลยนะครับกระถางนี้ผมตั้งไว้กระถางห้าแล้วนะครับเพราะกะว่าตั้งแม่ไว้เขาแข็งแรงแล้วนะครับเพราะเราแยกมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้วนะครับตอนนี้พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับนี่ใครอยากได้นะครับผมให้พิเศษนะครับในราคา สามร้อยบาทส่งฟรีนะครับนี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนต้นนี้นี่เห็นไหมครับก็ผสมติดแล้วนะครับนี่เป็นลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะครับต้นนี้ยังคิดชื่อไม่ออกเลยครับใครอยากจะเสนอชื่อน้อง น้องต้นนี้นะครับนี่ก็ ลองพิมพ์เข้ามาเสนอชื่อได้นะครับ ชื่อโดนใจเดี๋ยวผมแจกเมล็ดฟรีนะครับ ห้าสิบเมล็ดนะครับห้าสิบเมล็ดให้ประมาณห้ารางวัลแล้วกันห้ารางวัลแล้วกัน ห้ารางวัลห้าสิบเมล็ดเนาะแจกฟรีนะครับเมล็ดนะครับปะปนกันไปเยอะมากครับเมล็ดช่วงนี้ที่สวนนะครับ ตั้งชื่อต้นนี้เข้ามาเลยนะครับนี่ตั้งชื่อต้นนี้เข้ามานะครับชื่อไหนเพราะนะครับชื่อไหนเข้ารอบนะครับสนใจเป็นพิเศษก็จะให้ห้าชื่อนะครับแล้วก็แจกเมล็ดฟรี ห้าสิบเมล็ดนี้จัดไปเลยนะครับแบ่งปันกันนะครับสวยๆนี่กระด่างสวยมากเลยนะครับนี่ ควรชื่อว่าอะไรดีนะครับคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับมาร่วมสนุกกันดีกว่านะครับและต้นนี้นะครับก็อย่างที่บอก เอฟ ซี ทุกท่านไปนะครับโอ้โหเราได้แบ่งให้กับ แม่แม่พ่อพ่อนะครับไปบ้างแล้วนะครับก็มีจำนวนนะครับเยอะเลยเป็นแยกหน่อล้วนๆเลยนะครับนี่เราก็ตั้งชื่อไว้แนะนำกระดิ่งพระจันทร์นะครับเป็นไม้ด่างเหลืองด่างขาวพื้นชมพูนะครับสวยมากๆเลยนะครับกระดูกวิ่งเส้นได้แบบคมเข้มมากๆนะครับนี่ของเขามีลูกเยอะแยะเลยนะครับนี่แยกหน่อทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับใครสนใจลูกของกระดิ่งพระจันทร์ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมแบ่งพิเศษนะครับ กระถาง ห้า เดี๋ยวให้กระถางสี่นิ้วดีกว่าครับ กระถางสี่นิ้วหน่อเล็กๆเนี่ยนะครับเห็นไหมด่างๆสวยๆนะครับผมให้พิเศษนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเดี๋ยวผมจะจัด แบ่งให้นะครับในราคาที่สวยๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพื้น ใบที่สวยมากกระดูกเขาเป็นโบราณมากนะครับอันนี้ที่เป็นรอยโคนๆนี่คือเราฉีดยากันเชื้อราไว้นะครับก็สวยจริงๆนะครับต้นจริงเป็นบอนที่ ตั้งชื่อไว้ในนามว่าฟลามิงโกนะครับนี่ฟลามิงโกเดี๋ยวเขาจะมีจำนวนแล้วนะครับเพราะผมผ่าไปแล้วแต่ที่เหลืออยู่นี่เป็นไม้แยกหน่อเอ๊ะรู้สึกถึงจะแบ่งได้ต้นต้นหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม นี่ฟลามิงโกนะครับสวยมากเลยเป็นบอนใบไทยโบราณนะครับที่หลายๆคนอยากได้นะครับแต่ว่า อี พี นี้ใครอยากได้นะครับแบ่งต้นเดียวนะครับนี่เห็นไหม นี่แบ่งต้นเดียวจริงๆนะครับพิเศษเลยนะครับไม้แยกหน่อด้วยนะครับไม่ใช่ไม้ผ่าสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับจัดไปเลยครับ สวยมากนะครับใครชอบที่เอ่อเป็นใบไทยโบราณนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับก็ทักกันเข้ามาได้ที่ว่าอยากได้น้องฟลามิงโกนะครับนี่จัดไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบส่งฟรีสวยมากครับนี่ เรามาชมกันต่อเลยนะครับบอนสีช่วงนี้กำลังสวยงามมากว้าวนี่ก็เป็นชายชลนะครับชายชลที่นี่ก็เป็นแม่ที่แบบว่าสวยจึ้งมากนะครับเราก็แบ่งลูกไปในราคาห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเยอะแยะเลยนี่ต้นนี้กำลังออกดอกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองผสมดูสวยๆนะครับและต้นนี้ก็เป็นศิลาหุ้มทองนี่สวยมากเลยนะครับใครอยากได้ศิลาหุ้มทองทักกันเข้ามาเลยนะครับนี่ผมแบ่งให้พิเศษนะครับ หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะครับไม่คิดค่าส่งนะครับ อี พี นี้ส่งฟรีหมดเลยนะครับเพราะว่าบอนสีก็ค่อนข้างที่จะจับต้องได้แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับให้มีความสุขที่บ้านกันนะครับเราไม่คิดค่าส่งนะครับเราทำจำนวนได้เองแล้วก็แบ่งได้เองนะครับในราคาของเราเองนะครับและต้นนี้เป็นต้นพิเศษนะครับนี่เป็นชายชนแยกหน่อนะครับมี เนี่ยน่าจะแยกหน่อจากต้นนี้ครับใช่แล้วแยกหน่อจากต้นนี้ด้วยผมจำได้นะครับสวยมากนะครับ แดงทุกใบไม่หลุดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมชายชนแยกหน่อต้นนี้นะครับใครสนใจนะครับผมแบ่งให้พิเศษเลยนะครับย้ำนะครับว่าพิเศษต้นใหญ่มากเลยนะครับไม่ใช่ต้นเล็กแล้วนะครับ ผมให้สองร้อยส่งฟรีนะครับชายชนแยกหน่อต้นนี้แม่นี้ครับดูเอาเลยครับสวยจึ้งจริงๆนะครับใครสนใจชายชนต้นนี้สองร้อยส่งฟรีมีต้นเดียวด้วยนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเพจสวนคุณกวางแล้วก็ลูกค้าที่เป็นเอ่อ เอฟ ซี เก่าๆเราก็ทักกันเข้ามาที่เอ่อข้อความเดิมได้เลยนะครับ และต้นนี้มีชื่อว่าเท้ารำไพนะครับพื้นสีใบของเขาก็จะเป็นเขียวเข้มๆนะครับนี่ก็จะเป็นบอนที่สวยมากนะครับเป็นบอนเก่าโบราณว้าวและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับผมเจอหน่อนะครับนี่สดๆเลยเพิ่งเห็นนะครับหน่อมาแล้วเท้ารำไพใครอยากจองนะครับใครอยากได้หน่อนี้นะครับคุณแม่นะครับคุณแม่เป็นคุณแม่นี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับก็ จองได้นะครับเท้ารำไพไม้แยกหน่อนะครับจองได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับนี่เดี๋ยวผมแยกให้แล้วถ้าเกิดว่าเขา แข็งแรงพร้อมเดินทางแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับเท้ารำไพหนึ่งร้อยห้าสิบไม้หน่อนะครับส่งฟรีนะครับทักกันเข้ามานะครับและต้นนี้นะครับใครที่ชอบไม้เก่านะครับกระดูกสีน้ำตาลนะครับใบสวยมากเลยอันนี้เป็นแม่นะครับส่วนต้นนี้มีนามว่าสิบหมื่นนะครับใครอยากได้นะครับผมมีอยู่ประมาณสามหน่อนะครับหน่อใหญ่มากเลยนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับว่าเป็นบอนที่สวยจริงๆนี่ดูเขานี่ตอนโตนี่นะครับ สวยมากๆเลยนะครับใครยังไม่มีสิบหมื่นนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมแยกหน่อไว้ให้นะครับก็จองกันได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามีเท่าไหร่ก็หมดนะครับเพราะเป็นบอนที่ใบสวยนะครับกระดูกสวยมากนะครับแล้วก็ทรงใบใหญ่นะครับต้นนี้นะครับสิบหมื่นผมแยกหน่อให้ในราคาฟังดีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับสิบหมื่นมีอยู่เพียงแค่สามหน่อเท่านั้นนะครับทักเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวจบเอ่อตอนนี้ผมจะไปแยกที่เก็บไว้เลยจองไว้เมื่อน้องแข็งแรงผมก็จะจัดส่งให้นะครับรากเดินดีเมื่อไรนะครับส่งได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับและมีอีกมากมายเลยนะครับว้าวอันนี้ไม่แยกดีกว่านะครับ <laughs> ให้ เอฟ ซี ทุกท่านชมนะครับต้นนี้เป็นไม้ทรงฟอร์มกอธรรมชาตินะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมมีโอ้โหเป็น หกเจ็ด ต้นเลยครับในกระถางเดียวกอนี้นะครับใครอยากได้นะครับไม้กระดูกนะครับออกสีม่วงๆหน่อยนะครับก็เป็นลูกไม้นะครับผมแล้วก็มีดอกด้วยใครอยากเอาไปผสมนะครับไปถึงปุ๊บก็น่าจะมีโอกาสได้ผสมนะครับต้นนี้เอาไปเลยนะครับกอนี้ผมให้พิเศษนะครับ สามร้อย บาทนะครับส่งฟรีด้วยกอนี้จัดไปเลยนะครับมีดอกด้วยนะครับใครที่ชอบไม้เขียวๆด่างขาวๆอ่อนๆนะครับแล้วก็จะเอาดอกไปผสมนะครับนี่เป็นกอเลยนะครับเอาไปทำจำนวนนะครับเอาเลี้ยงไว้ข้างนอกนี่ยิ่งสวยนะครับเห็นไหมว้าวนะครับสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับลูกไม้นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับที่สวนคุณกวางนะครับ ไอ ดี ไลน์ มีแล้วก็ทักกันเข้ามาได้เหมือนเดิมตัวนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับด่างสวยมากเลยนะครับนี่ฟอร์มกำลังสุดๆเลยนะครับด่างๆเปรอะๆอย่างนี้นะครับใครอยากได้ต้นนี้นะครับผมให้หนึ่งร้อยบาทส่งฟรีทักเข้ามานะครับว้าวส่วนต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเป็นไม้ที่แบบมีทรงคอมแพคมากๆเลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่นี่เป็นลูกไม้ ลูกไม้สีแดงใครอยากได้ต้องทักแคปเข้ามานะครับลูกไม้สีแดงนะครับผมให้พิเศษไปเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับสวยมากเลยนะครับส่วนต้นนี้ มีติดด่างชมพูด้วยเห็นไหมเป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้มณีล้อมเพชรนะครับ ก็ราคาก็ หลอดนี้มา ใหม่ต้องด่างแน่ๆเลยนะครับก็มีลุ้นสวยงามมากๆนะครับใครอยากได้นะครับผมให้พิเศษนะครับหนึ่งร้อยรวมส่งนะครับก็แบ่งปันกันไปนะครับเพราะว่าไม้เราเองนะครับไม่ต้องคิดว่ามันจะต้องแพงเกินไปนะครับนี่ส่วนนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้เหมือนกันนะครับ มีพี่ของเขาที่แยกหน่อไปแล้วเหมือนกันนะครับด่างๆอย่างนี้เลยนะครับผมขายหนึ่งร้อยรวมส่งนะครับลูกไม้ด่างแคปมานะครับเพราะว่าบางทีเรามีลูกค้าหลายคนทักมาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวหมดก่อนนะครับต้องรีบแคปนะครับแล้วก็ส่งมาให้เรานะครับเราจะได้ จับจองกันทันนะครับส่วนต้นนี้ก็มีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะครับถ้าใครอยากได้เพชรสุวรรณโชติไปไว้ผ่านะครับนี่ต้นนี้น่าจะพร้อมผ่าแหละนะครับ เพราะว่าเขาลงหัวไปตอนหน้าหนาวนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ชักสั้นเนี่ยบางทีเอาไปเนี่ยลุ้นมีมีดอกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าชักสั้นแล้วนะครับก็ใครอยากได้เพชรสุวรรณโชติเอาไปทำจำนวนนะครับผมแบ่งต้นแม่พันธุ์ให้นะครับเพชรสุวรรณโชตินะแม่พันธุ์เอาไปเลยครับหนึ่งต้นห้าร้อยบาทนะครับต้นนี้นะต้นนี้นะครับหัวใหญ่มากนะผมบอกเลยเลยครับเอาไปเตรียมผ่าได้เลยคุ้มมากๆนะครับแต่ก่อนเพชรสุวรรณโชติก็เป็นบอนที่แพงนะครับบอนแพงนะครับเป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่มีด่างเหลืองด่างขาวสวยมากนะครับก็ใครสนใจทักเข้ามาที่สวนคุณกวาง Channel ได้เลยนะครับเรามาดูอีกหนึ่งตู้ของเรานะครับมีไม้สวยๆมาแบ่ง เอฟ ซี เยอะแยะมากมายเช่นเดิมนะครับต้นนี้เป็นเทพสายรุ้งว้าวสวยมากเป็นฟอร์มสวยจริงๆนะครับเทพสายรุ้งต้นนี้ใครอยากได้ผมแบ่งที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับทักเข้ามาได้นะครับและบอนที่คนตามหาเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้มณีล้อมเพชรนะครับนี่ในแสงอาจจะนั่นดูดูถ้าจะดูบอนว่าด่างไหมให้ดูหลังใบเขานะครับเห็นไหมด่างสวยมากมณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับแม่เขาสวยมากนะครับผมผ่าล้มต้นเลยนะครับเมื่อตอนช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คนตามหามณีล้อมเพชรเยอะมากนะครับต้นนี้ด่างสวยนะครับเป็นไม้หน่อด้วยนะครับใครอยากได้มณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษนะครับใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับ ห้าร้อยส่งฟรีนะครับทักเข้ามานะครับนี่ด่างชมพูแบบนี้เลยนะครับห้าร้อยส่งฟรีนะครับสวยๆเลยครับกับมณีล้อมเพชรของเรานะครับนี่แล้วเราตอนนี้มีจำนวนมากมายเลยนะครับนี่เห็นไหมเตรียมผสมดอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมแบ่งปัน เอฟ ซี นู่นหลวงหลวงตาเมืองนะครับด่างสวยจึ้งๆนะครับพรรัตนะนะครับแล้วก็อมรรัตนโกสินทร์นะครับโวเคโนใครอยากได้ไม้สายพันธุ์ไหนทักกันเข้ามาสอบถามที่สวนคุณกวาง Channel ได้เลยนะครับและ อี พี นี้นะครับอย่าลืมนะครับลูกไม้กล่องสุ่มยังอยู่นะครับลูกไม้กล่องสุ่มสามต้นนะครับสามต้นหนึ่งร้อยรวมส่งนะครับลูกไม้กล่องสุ่มนะครับใครๆที่ได้ลูกไม้ของสวนคุณกวางไปแล้วก็อยากจะได้อีกรอบนะครับตอนนี้ผมเพิ่มให้อีกสิบชุดสุดท้ายนะครับลูกไม้กล่องสุ่มนะครับทักเข้ามาว่าอยากได้ลูกไม้กล่องสุ่มสามต้นนะครับราคาหนึ่งร้อยรวมส่งนะครับทักกันมาได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนะครับกับบอนสีสวยๆนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกับสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับยังไงก็ ฝากนะครับสวนคุณกวางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่พ่อพ่อทุกๆท่านด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณในทุกๆสิ่งด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ